สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็มาถึงตอนนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ถึงเวลาสรุปให้ FC ได้รับชมกันสักทีหนึ่งเนาะ หลังจากนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากออกวันแรกวันที่ 2 มกราคมงวดนี้นะครับ วันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะมีตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวมาดูที่แอดสรุปให้นะครับ จะมาหรือไม่นะครับ มาหรือไม่นะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจ FC ว่าจะติดตามชอบตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันแอดจะนำเสนอให้แบบเน้นๆเลยนะครับ แต่ก็สรุปรวมนะครับ เดี๋ยวอาจจะฟันอีกทีหนึ่งตอนสรุปชี้ไปเลยว่าตัวไหนอย่างไร แต่คลิปนี้สรุปรวมนะครับ ในงวดนี้ถ้าแอดไม่ฟันในคลิปนี้เลยก็อาจจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ฟันเน้นๆไปตัวเดียวชุดเดียวนะครับ ทั้งบนและล่าง เดี๋ยวมาชมกันเนาะแต่ก่อนอื่นที่แอดจะทำให้ FC ได้รับชมกันยาวๆ ซึ่งทุกครั้งไปที่แอดทำคลิปนะ FC มันจะต้องมีการเกริ่นนำก่อน นั่นก็คือการเริ่มต้นทำคลิปที่แอดได้ทำทุกครั้งไป ซึ่ง FC เก่าๆ น่าจะคุ้นชิน ส่วน FC ใหม่นะครับ มาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ ไม่มีดราม่าย้อนหลังกันนะครับ เพราะว่าแอดเห็นหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ประมาณ 2 คอมเมนต์ 3 คอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์แอดก็เลยไม่อยากตอบนะครับ มาดูคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ ขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหนุ่มเซียนมะขามพาโชคตามนี้นะครับ ก็มาทบทวนกันก่อนนะครับ อันนี้คือ 14 สูตรเด็ด 11 อาจารย์ดัง แล้วก็ 11 สูตรเด็ดของแอดนะครับ ที่แอดได้นำเสนอให้ FC ไปก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่ามาทวนกันก่อน คือว่าง่ายๆว่าเรามาดูผลงานที่ผ่านมานะครับ แต่ตอนเนี้ยแอดมานำเสนอให้ FC คือให้มาดูตัวชนใน 3 เซต 3 ชุดนะครับเดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้ก่อนแอดลืมไปเนี่ย 11 สูตรนะครับ 11 สูตรดัง เดี๋ยวเขียนก่อน งวด 17นะครับ เสาร์ที่ 17 มกรา 69 อันนี้คือ แอดเขียนไว้ แต่ที่ทำให้ FC ตรงนี้คือชนเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเนี่ยอันนี้ 14 สูตรเด็ดของแอด อันนี้ 11 อาจารย์ดังของใบสวด แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ 11 สูตรดังของแอดสูตรใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มาชนกันตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ชนนะก็เข้าดีต่อเนื่องทุกงวดเช่นกัน ซึ่งตรงนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเอามารวมตรงนี้แล้ว FC นี่ครับเอามารวมตรงนี้ละ คือชน 14 สูตรเด็ด แล้วก็ชน 11 สูตรดังของแอดด้วย ก็ได้ 3 กับ 9 2 ตัวแค่นั้น มา 1 ตัวหรือมา 2 ตัวให้เห็นแน่นอนแอดวานะครับ แต่แอดมองไปที่เลข 3เพราะชนกัน 3 สูตร แต่ถ้า 3 ไม่มานะครับ จะมาเลข 9 แทนนะครับ FC ส่วน 5 4 6 2 อันนี้คือตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบที่จะเอาไปประกอบกับ 3 กับ 9 เนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ สนใจชอบตัวไหนก็ลองไปดูกันนะครับ ส่วนที่แอดเน้นนี่คือเน้น 3 นะครับ เน้น 3 รอง 9 นะครับ 3 ไม่มา 9 มา ประมาณนี้ หรือจะมาทั้ง 3 ทั้ง 9 เลยก็ว่าได้ <coughs> นะครับ FC ส่วนนะครับไปดูสูตร ไหนอ่ะ นี่ครับ สูตรตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ FC ดูก่อน นี่คือเป็นสูตรที่FC ก็คุ้นชินกันเช่นเคย 3 สูตรชนพิเศษคูณ 2 ที่แอดมองว่าโอกาสมาเนี่ยสูง นะครับ เพราะว่ามาทุกงวด โดยเฉพาะชนแล้วมา ชนแล้วมามีแค่ 2 3 7 ดังนั้น ถ้าชนแล้วมา 2 3 7อ่ะ ที่แอดบอกให้เน้น 3 ก็น่าจะเป็น ตัวที่ใช่เลย นะครับ เนี่ยที่แอดเห็นเน้น 3 เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย นะ ก็ คือว่าไงวิ่งรูด 3 นะครับ แล้วก็ลอง 9 นะครับ วิ่งรูด 2 ตัวไม่เสียหลาย FC นะครับ ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ แต่ตรงเนี้ย3สูตรชนพิเศษคูณ 2 ที่ติดมาก็คือ 3 รองลงมาคือ 2 แต่แอดเน้น 3 กับ 7 นะครับ ในสูตรนี้นะครับ เน้น 3 กับ 7 โดยเฉพาะ 3แอดขีดไปอีกขีดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นพอมาดูเน้น 3 ก็มาดูตรงนี้ แถวที่มี 3 เนี่ย ทั้งหมด มีตรงนี้ปนมาตัวนึงตรงนี้ปนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูว่าเกี่ยวกับ 3 เนี่ยน่าสนไหมนะครับ ถ้าน่าสนก็ลองไปพิจารณากัน FC นะครับ เพราะว่าแอดไม่ได้ ชี้นำอะไรทั้งสิ้นให้ FC เป็นคนตัดสินใจเอา ว่า3ที่แอดบอกเนี่ยถูกใจไหมถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านเนาะถ้าถูกใจก็ลองเอาไปพิจารณาที่เกี่ยวกับ3เนี่ยFC มีอะไรติดอยู่ในใจตัวหนึ่งเนี่ยเน้นเนี่ยมุดแอด บอกมี3แล้ว FC มี7 FC ก็ลงไป3 7 7 3แอดบอกมี3 FC มี2ก็บอกก็มองไปที่2 3 3 2ประมาณนี้นี่คือบอกกล่าวให้ FC ได้ตัดสินใจกันเอง แอดมีหน้าที่เพียง ทำตามสูตรเอาแนวทางมาฝาก FC ก็แค่นั้นนะครับซึ่งก็คลิปนี้นะครับไม่ได้เน้นอะไรมากมายเน้นให้ FC เอาไปพิจารณากันแค่นั้น แต่ชนแล้วมาเนี่ย เข้าทุกงวด FC อยากจะเน้นให้ FC ตรงนี้ว่าชนแล้วมาใน2ใน3ตัวเนี่ย ชนแล้วมามีเห็นอีกแน่นอนแอดมั่นใจนะครับแอดมั่นใจส่วนหลักร้อยมาดูนะครับเราดูหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็ มาดูหลักร้อยนี่ นะ หลักร้อยให้ FC ได้พิจารณากันอีกสูตรหนึ่ง คือสูตรหลักร้อยเนี่ยเข้ามา10งวดติดแล้วงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับดังนั้นงวดนี้หลุดแล้วแอดก็ว่าน่าจะเดินต่อนะครับนั่นก็คือหลักร้อย3สูตรชนนะครับเนี่ยสูตร1สูตร2สูตร3หลักร้อยชนกันแล้วนะครับได้0 8 7 4 6นะ จะรวมแต้มได้25ได้เลขคี่เลขคี่มี7ตัวเดียว FC นะครับโอกาสมาก็น้อยกว่าเลขคู่เพราะเลขคู่มี4ตัว ดังนั้นก็อยากให้ FC เน้นไปทางเลขคู่ แต่ก็อย่าทิ้งนะครับเคยมีอยู่ เลขคี่มาตัวเดียวก็มาได้นะครับวันไหนไม่รู้ที่มี1นะครับก็1ก็มานะครับมีตัวเดียว วันนี้7ก็อย่าไปวางใจว่าเขาจะโอกาสมาน้อยก็มาได้เช่นกันนะครับ อย่างที่แอดบอกวันหนึ่งตัวเดียวยังมาได้นะครับ ส่วนถ้า7ไม่มาเลขคี่อีก4ตัวเลขคู่แอดเน้นแค่2ตัวคือ6นะครับแล้วก็0ส่วน8นี่ก็ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะ เอาไปพิจารณานะครับแต่ถ้าให้แอดปักหลักคือ0ตัวเดียวใน FC แต่ที่นี่ก็อย่างที่บอก อยู่ที่ FC ตัดสินใจก็แล้วกันส่วนแอดเป็นคน รีวิวแล้วก็เอาสูตรของแอดมานำเสนอแล้วก็เอาความชอบส่วนตัวมาใส่ ไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะต้องให้ FC ชอบตามหรือไม่ชอบตามแล้วแต่ตัดสินใจกันเอาเองแอดไม่มีหน้าที่นำเสนอให้ก็แค่นั้นนะครับตามนี้ส่วนสูตรต่างๆที่แอดจะนำเสนอ ก่อนที่จะสรุปเนี่ย แอดไขควรแล้วว่า น่าจะเวลาไม่พออีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าถ้าแอดนำเสนอก็ต้องตามมา 2-3 สูตร เวลาอัปโหลดก็ช้าไม่น่าจะทัน แอดก็เลยสรุปตัดสินใจสรุปให้ FC เลยดีกว่า ผิดถูกต้องขออภัยกันนะครับว่าแล้วมาเลยนะครับ สรุปนี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอให้ FC นะครับ มาถึง คิวสรุปให้ FC นี่ก็คือตรงนี้เลย เดี๋ยวซูมมาอีกนิดนึง นะครับ แต่ประมาณนี้เองเนาะ กว้างกว่านี้ไม่ได้ละ นะครับ แต่ประมาณนี้ นี่คือสรุปให้ FC สรุปแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันเสาร์ที่ 17 มกราคม 2569 นะ FC หลักร้อยเน้นนะครับงวดนี้แอดมีเน้นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแอดไม่ได้บอกว่าร้อยจะมา10 10จะมาหน่วยไม่ได้นะครับดูกันเอาเองจับกันเอาเองแอดเพียงแต่ยกตัวอย่างว่าร้อยนะครับเด่น6กับ0แอดวงไว้6ก็คือเน้น6นะครับไอที่แอดบอกเมื่อกี้ว่าเน้น0นะครับก็มาเน้น6ลอง0นะ FC ลอง0แล้วก็ลองมา8นะครับ ก็ถือว่าเน้น2ตัวนะครับแล้วลองตัวหนึ่งเดี๋ยว FC จะสับสนแอดเขียนไว้แล้วแต่ว่าเน้นมากคือ6ประมาณนี้ นะครับเน้นรองคือ0แล้วก็ตัวรองเลยคือ8ส่วนหลัก10เน้น3กับ7นะ รอง2คือ7ก็ชอบเหมือนกัน รอง2ตัวเดียวนะครับเน้นมากคือ3นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับ เน้น7กับ3รอง0 7แต่เน้นมากคือ3ที่วงไว้ อันไหนวงไว้คือเน้นมาก FC ส่วนชุด2ตัวบนนะครับ3 7 7 3 3 0 2 0เน้นนะครับเน้น2ตัวนี้นะครับเท่ากันเลย37แล้วก็73นะครับ ตัดลงล่างได้ก็ดีนะ FC นะครับตัดลงล่างด้วยแอดลืมพื้นที่ไม่พอ นะครับก็เลยไม่ได้เขียนล่างไว้ อย่าลืมตัดลงล่างด้วยนะ FC 3773เนี่ยหรือแม้แต่3020เนี่ยตัดลงล่างด้วยก็ดีนะครับ แอดไปเขียนฟันบนฟันล่างไปแล้วก็เลยต้องขออภัย FC นะครับไม่มีพื้นที่เขียนอีกแล้ว อันนี้ครับ ส่วนชุด3ตัวนะครับ6 7 3 0 3 7 8 7 3ก็อย่างที่เห็น นะครับแอดก็เน้น นะครับ ที่วงไว้นะครับ ส่วนล่างนะครับ ล่างอันนี้แอดไม่ได้บอกว่า จะขึ้นบนไม่ได้เช่นกันนะครับ ล่างเน้น 7 นะครับรอง 9 กับ 1 ส่วนชุด 2 ตัว 17 79 19 10 นี่ครับแอดไม่ได้บอกว่าล่างขึ้นบนไม่ได้นะขึ้นบนได้เช่นกันนะครับคือชอบล่างกันบนชอบบนกันล่างประมาณนี้นี่คือแนวทางของแอดนะครับ ซื้อล่างให้กันบนเน้นล่างกว่ากันบนเน้นบนกันล่างนะครับแค่นี้เลยคือสูตรแอดที่จะบอก FC ว่ากันเหนียวก็เรียกนะครับ ตัวเน้นก่อนอัดหนักๆตัวไม่เน้นก็ให้เบาๆกันไว้กันทุนคืนประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ซึ่ง FC สนใจชอบตัวไหนหยิบยกออกไปแค่ชุด2ชุดไม่ต้องเอาหมดที่แอดลงให้นะครับเดี๋ยวจะ มาเงิน FC นะครับหรือจริงๆแล้วถ้าชอบตัวเดียวลงจัดชุดตัวเดียวเลยอย่างแอดชอบ73แอดก็มาลงที่673นะครับแค่นี้ นะครับ แล้วก็วิ่ง7วิ่ง3อะไรก็แค่นั้นนะครับแต่นี่คือแอดพูดเป็นเนาๆไม่ได้มาแนะนำ FC นะครับประมาณนี้แล้วกันก็ ผิดพลาดประการใดก็มาอ่านตรงนี้โชคดีครับ FC เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับอันนี้คือบอกให้ FC ทำความเข้าใจกันนะครับประมาณนี้สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เนาะรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆนะครับก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีทุกท่านทุกคนในปีใหม่นี้นะครับสวัสดีครับผม FC